Every single day, I'm gonna make something great. That's my way.
ผมเก้าประสิทธิ์จากช่อง999ทูบเปอร์แมนสำหรับวันนี้นะครับ ผม จะทำข้าวเที่ยงกินเองนะครับผมเพราะว่า แม่เนี่ย ทำแบบผัดผักอะไรพวกนี้แบบ ไม่อร่อยอะอะไรเงี้ยนะฮะวันนี้ผมจะมาทำ <laughs> แม่มาพอดีโอเคฮะวันนี้ผมจะมาทำแซนด์วิชแฮมชีสกินเองนะครับส่วนผสมก็คือแฮมนะครับผมแล้วก็ชีสนะประมาณ2ห่อเบิ้ลเลยนะครับผมสำหรับแซนด์วิชอันหนึ่ง
เฮ้ยโบโลน่าโบโลน่า โบโลน่า
มาฮะ
เขาเรียกว่าโบโลน่า
เอาเหรอ
เออ
เอา
โอเคต่อ
โอเคก็ ทำเลยได้ใช่ไหม
ใช่
โอเคมา ขนมปังนะฮะฟาร์มเฮาส์เลยนะครับจะหนักจะเต็มแป๊บหนึ่ง โอเคลากชามมานี่กันฮะ อย่างแรกเราต้องวางแฮมก่อนนะฮะชั้นแรกเราจะวางประมาณ2ชั้นนะฮะ
โบโลน่า
ตามใจเลยตามใจเรียกเราต้องวางแฮมตรงนี้ก่อนนะฮะแล้วก็เอาฉีกซองชีสออกมา ชีสมีซองนะฮะ ฉีก
ชีสกระป๋องมีไหมครับ
ฮะไม่มีฮะ หาซื้อไม่ได้ ประเด็นแมคโครหาไม่เจอนะครับก็แป๊บหนึ่งนะมันติดนะมันละลายแล้วมันติดโอเคแป๊บหนึ่งเดี๋ยวหาที่แกะก่อนนะ มันอยู่ไหน มันติดหนึบแล้ว นี่เอามาลองแกะดู
อ่ะเอาอีกอันนึงมาแกะ
โอเค อันนี้น่าจะแกะได้ยังเย็นๆอยู่เลยฮะมันร้อนๆแล้วมันติด มา แกะซองชีสอึ๊บ โอ้เสียง เดี๋ยวอันนี้ <laughs> ไอเอาชีสได้ชีสขาดมา นี่อีกอันหนึ่ง <laughs> โอเคต้องวางชีสนะฮะเหนียวเหนียวโอ้โหเหนียวเหนียวเหนียวมากเลย โอเคมานะครับผมแล้วก็วางแฮมเป็นวางทับแฮมแบบนี้นะครับผมอ่ะรับชีสมาอีกอันหนึ่งนี่ครับผมแล้วก็ วางแฮมซ้อนชีสไปอีกอันหนึ่ง ซ้อนกันไปเลยชั้นแรกได้แล้วฮะเริ่มชั้นสองวางแฮมขึ้นไปนะฮะ งอ เป็นแฮมของเรานะฮะ อันนี้ก็วางชีสประกบไปเลยนะฮะผมไม่ต้องกลัวอะไร แค่นี้แหละโอ้เสียง นี่ครับแล้วก็วางขนมปังประกบได้เลย แต่เดี๋ยวเราต้องอุ่นก่อนนะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปลองอุ่นกันเลยนะฮะ
อบ เขาเรียกอบ
อ้าว อีกแล้ว โอเคฮะเดี๋ยวเราไป อบกันเลยนะฮะโอเคเดี๋ยววันนี้ เดี๋ยวเจอกันอีกรอบหนึ่งนะฮะตอนอบโอเคเรามาอบกันเลยนะฮะขั้นแรกต้องเปิดเตาแป๊บหนึ่ง
ดึงออกมา
แล้วก็เอาขนมปังนะฮะเปิดไว้เพื่อแบบให้มันอบชีสจนละลายนะฮะผมส่วนแฮมใช่เอ๊ะโบโลน่า มันจะได้แบบว่าอุ่นๆร้อนๆนะฮะมีความกรอบเล็กน้อยถ้าเราเปิดไฟแรง นี่ฮะผม โอเคแล้วก็วางขนมปังตามไปแบบนี้ไม่ต้องซ้อนนะฮะ วางหน้าไปเลย อีกอันนึงก็เหมือนกันนะฮะชั้นเดียวก็ได้นะ วางกันเลยนะฮะ แล้วก็ ปิดเลยนะฮะผม เท่จริง แล้วก็
ปรับไปที่อะไร
140ฮะ140แล้วก็อันนี้ก็น่าจะประมาณ10 นาที แป๊บหนึ่งเลยมันนิดหนึ่งก็ได้ ประมาณ13 นาทีฮะ
แล้วก็รอ
รอไปอีก 13 นาทีฮะเดี๋ยวเจอกันอีก13
รอ
นาทีข้างหน้าไปโอเคฮะก็พออบมาแล้วก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะฮะผมก็ประมาณนี้ นะฮะผมเขี่ยชีสเนี่ย ชีสนุ่มมากนะฮะ ขนมปังกรอบๆนะฮะดูเสียง ซ่อมจิ้มดู นะฮะก็จะนุ่มๆเยิ้มๆร้อนจีนะฮะผมก็เดี๋ยวเราเอามาประกบกันเลยดีกว่า โอเคเอาด้านนี้ก็ได้ <laughs> นะฮะผมก็จะได้ประมาณนี้เลย เราโอ้โห ด้านล่างนี่นุ่มมากเลยนะ โดนความร้อนหรือเปล่าไม่รู้ นุ่มมากจริง เรามากัดคำแรกกันดีกว่าโอ้โหชีสนะชีสหมดเลย ร้อนโอเคมากันเลยนะครับผม แฮม แล้วก็ชีส ไม่ได้อะไรเลยได้แต่ขนมปังฮะ กรอบกรอบ ชีสฮะไม่เห็นแฮมเลยเห็นแต่ชีสแล้วก็กัดชีสไม่โดนเลยด้วย
ชีสหนามาก
จะกัดไม่โดนเลย มาคำที่สองเลยว่ะ เปิดดูไส้ข้างใน ชีสเนี่ยฮะ เค็มมากเข้ากับแฮมได้ดีนะ เหมือนแซนวิชแฮมชีสในเซเว่นนะฮะ ยี่ห้อเดียวกันหรือเปล่า มากัดเข้าไปตรงนี้เลยแน่นๆ ความอร่อย ความอร่อยตรงนี้นะฮะ ลองบีบชีส แล้วหมดเลยโดนแม่ด่าเนี่ย เราจะกัดตรงนี้ชีสเยิ้มๆนะครับผม ตรงนี้เลย นะ มันทิ่มขอกัดตรงนี้ให้เสร็จก่อนแล้วกัน เสียขนมปังนะฮะทิ่มพุงหมดละแข็งแข็ง เคี้ยวเสร็จแล้วจิ้มจิ้ม อ้าว โอเค นี่ฮะตรงนี้เลยความอร่อยอยู่ตรงนี้ ชีส กรอบนอกนุ่มในฮะ
ใส่
ลองใส่ไข่ด้วย เอามาเลยฮะ ไข่ โอ้เย่ยิ่งอร่อยเลย โอ้โหกินหมดได้ไงเนี่ย <laughs> ดู ดูไข่แดงฮะ ทั้งชีสทั้งไข่แดง กัดตรงชีสกันฮะผมชอบชีสมากกว่า อืม อ๋ออืม อืม อืม อืมเริ่มหยด
รสชาติเป็นไง
ไข่ก็มีความอร่อยของมันฮะก็คือรสชาติจืดใช่รสชาติจืดแล้วก็ แฮมนะฮะก็มีรสชาติเฉพาะตัวเป็นแบบ หวานๆเค็มๆนิดๆนะฮะผมแต่ชีสเนี่ยจะเค็มไปเลยนะครับเค็มๆอร่อยฮะเข้ากันได้
สรุปอร่อยไหม อร่อยกว่าผัดผักแม่ป่ะ
โอ้โหจะน่าขาดลอยฮะ โอ้ขนมปังหลุดออกมาแล้ว อ๋อ จะจิ้ม ดูสภาพที่หลงเหลือจากแซนด์วิชหน้าตาดีฮะ ไข่ดึงออกมา ป้าย ฮ่า ไข่ฮะแล้วก็ ชีสเยิ้มๆตรงนี้ จัดมา ละเลงฮะ ดูชีสเหลือ กัดเข้าไปตรงกลางเลย ต้องแบบนี้ กับข้าวตอนเที่ยง แม่ผัดเผาแม่ นี่แหละ มีใครได้ยินไหมเนี่ย ละเลง กับขนมปัง ดูไส้ข้างใน เอาจะหลุดอีกแล้ว อร่อยฮะ อร่อยที่สุดที่ผมเคยกินในชีวิตนี้นะฮะ รสชาติเหมือนแฮมชีสเซเว่นนะฮะ รสชาติประมาณนั้น แต่เราทำเองอร่อยกว่า ชีสข้างใน วันหลังก็ใส่ซอสข้างในนี่เด่นเลย คำสุดท้ายฮะ ไว้อะไรให้แซนด์วิชแฮมชีสไข่ดาว ใช้ได้อร่อยฮะ โอเคเดี๋ยวเจอกันอีกพักหนึ่งนะครับก็ ให้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปกินอาหารอื่นๆอีกนะฮะผมก็ คลิปหน้าจะเป็นคลิปแฮมชีสหน้าอะไรหรืออาหารหน้าอะไรก็ติดตามเอาละกันครับผม ถ้าไม่ติดตามนี่จะไม่ได้ดูนะครับผมเพราะผมลงคลิปเนี่ย ก็ไม่ได้ลงคลิปบ่อยๆใช่แต่หลังจากนี้ก็น่าจะลงบ่อยแล้วแหละ นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
Every single day, I'm gonna make.